สวัสดีค่ะ
เอาหนังสือกันมาวันนี้
บ่
บอกมาเดี๋ยวลงมาเลย
อยู่บ้านครับ
โอ้ย วันนี้ครูจะพามาเรียนการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยเรียนกันหรือยัง
เนี่ย
เอ่อ แปดแปดสิบแปดสิบสี่เอ้ยแปดสิบแปด บทสี่ คู่รักไปไหนเลย เปิดเวลาแปดสิบเก้า พร้อมกันหรือยังเรียนเกม เรียนเกม
ครับ
เรียนเกม ให้ครูชมพู่จัดการ
ได้ครับ ผมไม่อยากบอกว่า
เอา
นี่ว่าพี่ดีป่ะครับ
พร้อมหรือยัง
อ๋อ
ตบมือค่ะ พวกมือเสียงดังแบบ ไอปัจจุบันเราแบบว่ามีการใช้เทคโนโลยีกันใช่ไหมแบบว่า มีการสื่อสาร แล้วเราจะใช้ยังไงให้มันปลอดภัย นึกออกไหม ครูไม่ไปตอบครู
อะไรนะคะ
เปิดฟังมาค่ะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง ในปัจจุบันการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่าง ผู้เขินผู้ชมผูเลย ในปัจจุบัน มีการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งการส่งข่าวสารถึงกันอย่างสะดวกรวดเร็ว สิ่งที่ผู้ใช้งานจะต้องตระหนักถึงคืออะไร คืออะไร
นี่ นี่หน่อยตัว
เราต้องใช้งานอย่างปลอดภัยยังไง
นี่
มีเขาเล่นหัวมีเขาไว้หัว
เอาเอา
บอกนี่
อะไรนะทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับการใช้งานเทคโนโลยีอย่างปลอดภัย
เพราะว่า
เพราะอะไร ผู้สิท้าคนเล่นเกมเลย เออถามคนเลย
อาจจะ
เป็นยังเขาต้องใส่แบบปลอดภัย
ให้แล้ว
ใช่ครับ
อ่าใครเคยสั่งของ หรือเคยหรือโกงอ่ะ
เคย
เออเห็นบอกเข้าเข้าใส่เทคโนโลยีเป็นประโยชน์บ่
ตามพกแล้วก็ตาม
เราต้องใช้ยังไง มันจะมาตามบอกก็ต้องเบิ่งอย่างเบิ่งอย่างเบิ่งเบิ่งอย่าง
ต้องดูรีวิวรีวิว
เออดูรีวิวดูคอมเมนต์ดูอะไรอีก
การ อะไรวะ
การสั่งซื้อ
เออดูยอดการสั่งซื้อเขาว่ามันจริงไหม แล้วก็อะไรอีกใครเล่นเกมพูดสิถาม
ดีนี่ครับ
เป็นยังเขาต้องเรียนจากไหนใส่ปลอดภัย
เอาเลยโต
เป็นยังเขาต้องใส่ให้ปลอดภัย ใส่เทคโนโลยีอีกเคยเขาเฟซบุ๊กบอ
เทคโนโลยี
เขาเขาเฟซบุ๊กอีกลอกลอกกินอะไรแบบบันทึกลงเครื่องเขาบางคนทักไปมาใส่ปกติใส่เฟซบุ๊กจับ
บางคนเขาก็บางคนเขาก็
เห็นบอที่ตัวไหนมันปลอดภัยเราพูดอะไรอย่างเล่นในเกม
เพื่อ
ทำยังไงให้มันปลอดภัย
ครับ เช็ค
เอาออก
เอาฮะ
เอาออกเฟซบุ๊ก
อ๋อ
ห้ามห้ามให้จดจำ
ห้าห้าบอกห้าบอกรหัส
ไปเยอะโคเออ
โอ้เป็นตาเสียคักมาหมา อาครูมีคลิปมาให้เบิ่ง
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช
น่ะเห็นบอกใครเล่นเฟซบุ๊กเนี่ย
ผมก็ทองอยู่นะครับ
เออเวลาเวลาไปคอมคอมเมนต์ใครอ่ะ
ภาพ
เราเราต้องคำนึงด้วยว่ามันมันนะ
ภาพผมเป็นเลยครับผมแค่เบิ้ง ผมไม่ได้ผมเบิ้ง
เราต้องดูก่อนว่าคำมันมันความมันสุภาพไหม
เออมันสุภาพไหมมันมันส่งผลต่อคนอื่นไหม
มันจริงไหม มันส่งผลต่อคนที่
เมืองเกมดีกว่าเล่นเกมน่ะ คลิปมันว่าจังไหน
มาเขามาอยู่ไหน
คลิปมันว่าจังไหน
มาจากไหน
คลิปมันว่าจังไหน
มึงอ่ะ
นะ ถามสี่คนอยู่ละนั่งนั่งกัน
อ้าว ผมไม่ได้เล่น
ตอบใจกันที่ล่ะ
คิดก่อนจะพิมพ์
คิดก่อนคิด
มีคน
คิดก่อนคลิก
คิดก่อนจะออกความคิดเห็น
เออ
ว่าตามมา
เห็นบอมันมีข่าวดราม่าก็เลยหลายเห็นบอเข้าไปหลอมกันหย่อนไปพวกเนี่ยเขาไปทำผิดแสดง ก็พากันขอใจกันทุกคนเล่นเกมกัน
ไม่เอาอะไร
ว่าอาจจะมีบาง
ไม่ได้
อ่ารูปแบบภัยคุกคามด้านข้อมูลในคอมพิวเตอร์
เด็กอ่ะ
มันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง มัลแวร์
มันแว
มาวิว
ไว
มัลแวร์ไวรัสเอาเนี่ย
วอ โทโทจัน มันแวไวรัสวอร์มโทโทจัน มันแววอร์มโทโทจันสปายแวร์
โทรจัน สปายแวร์ เออมัลแวร์นี่เป็นโปรแกรมที่ สร้างมาเพื่อให้ประสงค์ร้าย ประสงค์ร้ายกับกับคนอื่นนะ แล้วก็ไวรัสนี่น่าจะรู้จักกันอยู่ใช่ไหมไวรัส ไวรัสมันเป็นโปรแกรมชนิดหนึ่งที่สามารถทำสำเนาของตัวเองเข้าไปแพร่เชื้อในให้คนอื่นนะ แล้วก็มีหนอนคอมพิวเตอร์ worm นั่นแหละ หนอนคอมพิวเตอร์มากมาก worm หนอนคอมพิวเตอร์
เท่าไหร่สิ
มันมัน พวกนี้มันจะเข้าไปผ่านช่องโหว่ที่มันไม่ปลอดภัยอ่ะเราทำอะไรไม่ปลอดภัยมันก็จะเข้าไป
ไม่ใช่หรอจิ
ใช่หรอ
พูดอะไร
แล้วหนังสือจะมาทำไม
วัดมาไหนบอก
ต่อไปโทรจันรู้จักกันไหม
ไม่รู้จัก
ดูหนังสือ มันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกบรรจุเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ที่แบบว่าเก็บข้อมูลของเราอะแบบ ข้อมูลชื่อรหัสผ่าน เลขบัญชีธนาคาร อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นภัยคุกคาม ของคอมพิวเตอร์ นี่เพื่อนที่ไหน เพื่อนที่ใหม่ ก็ดีเราพูดตอนนี้ อ่าดูกระดานอ่านให้ครูฟังหน่อย
ห้าวิธีการ
อ่าเอาเอาช็อตดับ
อ่ะ
อ่าอ่านใหม่
ห้าวิธีการป้องกันภัยคุกคามทางออนไลน์หนึ่งไม่เชื่อไม่บอกไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญบนโลกออนไลน์สองไม่ดาวน์โหลดแอปหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือสามไม่ใช้ ไวไฟ สาธารณะทำธุรกิจการเงินเพราะเสี่ยงถูก ล้วง
เมื่อย
สี่ตั้งรหัสผ่านให้ค่าเดายากและเปลี่ยนเป็นระยะเช่นทุกสามหรือหกเดือนห้าออกจากระบบทั้งหมดเลิกใช้งาน
เอามาเลย
แบ่งแบ่งก็ได้หนึ่งเราแบ่ง
พอ
แบ่งเว้ยบอลไม่เสียมันก็โอ้ยโอ้ย
เดียวขอ
โอ้เอาข้าวกินนี่
ครูอัดคลิปอยู่
นี่นี่
โอ้ครับ
อ่าข้อหนึ่งคืออะไรไม่บอก
ไม่
ไม่ไม่เชื่อไม่บอกไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวเราเคยไปกรอกไหม
ครับครับ ประมาณเลย
เออมีคนเขียนอยู่แล้ว
เข้าเว็บเข้ารัว
เอาของอย่าง
มาใช้มุก
เราเรากรอกไปหัวที่ไปแล้วใช่ไหม สมมติเรากรอกไปยังสี่เคยมีของมาส่งแบบว่าเข้าไปในสั่งของ
ไม่
โอ้ที่มันไม่หลวงพ่อจะไม่แล้ว
เอาก็จะลา
โอ้มีอยู่ครับหมดอยู่
เนียงมันเนียง
แล้วก็ไม่ดาวน์โหลดแอปหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือ เราเคยโหลดกันไหม แอปหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือ
ไม่ว่า
เกมว่า
รวม
เกมว่าโฆษณายัง เป็นยัง
มันจะมีเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าให้เหรียญแดงสีบ้าฝรั่ง
บัวเลย
มันหนาเสื้อถือ
เอาแต่ละ
สลอดเออสลอด
แหลกแหลก
อยู่ครับ มาต่อ
ว่าว่าว่าผ่านเรื่องอย่างเดียว
สามไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงิน คือเขาไม่ใช้ Wi-Fi โอนเงินเราเคยโอนตังค์ไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวเรียนมากเลยเรียน แต่ว่าระวังไว้เพราะ Wi-Fi ล่ะสิดูดข้อมูลของเจ้าไปได้ ดูดเงิน
โอ้ย
ถือลวกข้อมูล
น่ากลัวแล้วครับพี่น่ากลัวแล้ว
นะ
น่ากลัวแล้ว
เดี๋ยวก็ถือโกง ข้อสี่ตั้งรหัสผ่านตั้งรหัสผ่านที่มันคาดเดายากเช่นอะไร
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้บ่
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ผู้ศิลาเขาเขาเกือบแล้ว
แม่แม่แม่
ว่าให้ตั้งยังไงให้มีตัวอักษรใหญ่ตัวอักษรน้อย
แม่แม่
ตัวเลข ใส่บัตรประชาชนเจ้าของได้บ่
บ่ได้
ได้
บ่ได้
ได้ใส่
อ่ะข้อห้าออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน ให้เขาเฟซบุ๊กก็อย่าลืมออกไปเด้อ เฟซบุ๊กมันกู้เขาไปแฮกได้
กูจะไป
ไม่อยากเนี่ยครับครับ
ใช่
ไม่กูจะไป แล้วกูมาแล้ว ยังไง
กดสีฟ้า
สิบ โม เอาแล้วบอกว่ากูสีฟ้า ชีวิตของไทย เบอร์สิบ
ภาษาคือว่าเครื่องมือปี
เทลงมาเล่นมาเล่นมา
อ่าต่อไปเป็น Creative Commons
ยังไม่หลุดยาวเลยอ่ะ
อันนี้เป็นแบบอนุญาตใช้ลิขสิทธิ์ประเภทหนึ่ง
แม่หนูไม่หน่อยแกจะที่
ที่แบบว่าให้ใช้กับสาธารณะได้หรือว่า
นี่ไม่หลุด
ต้องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาต
มา
เดี๋ยวคุณมีคลิปให้ดู
เมื่อวานนี้อย่าง
กูเข้าบนตัวไหน บริการข้อมูล
คุณเป็นกล่อง
นี่น้องอีจ่า
พอไปเสียงตรงแกกับ
Creative Commons ตอน Creative Commons คืออะไร
เออ นี่ตอบได้ป่ะน่ะ
ไลฟ์สไตล์ของการแบ่งปันเป็นเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานของการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารที่พัฒนามาถึงจุดที่เชื่อมต่อกันได้
ว่าถ้ามึงบอก อยากอยากมันสักปากเนี่ย
และที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อยากมันสักปาก
ไลฟ์สไตล์ของการแบ่งปันข้อมูลช่วยเสริมให้การสร้างสรรค์เกิดได้เร็วขึ้น มากขึ้น และยั่งยืนขึ้น Creative Commons เป็นองค์กรไม่หวังกำไรที่สนับสนุนการแบ่งปันงานสร้างสรรค์และข้อมูลตามแนวทางการใช้งานลิขสิทธิ์ในปัจจุบัน
พอตรงนี้อ้วก ไม่ ดูแบบ
กรอบความคิดของลิขสิทธิ์ในปัจจุบันคือผูกขาดคนเดียว ห้ามทุกคน
อ่ะ
บอกแกหาเป็นบัว
เห็นไหมซี ซีน่ะ
นี่เป็นของบัว ต้องการ
ถ้ากันเห็นจะเจ็บ
เปลี่ยนแปลง ห้ามทุกคนดัดแปลงงาน ห้ามทุกคนเผยแพร่งาน เว้นแต่จะได้รับอนุญาต ซึ่งลักษณะแบบนี้อาจพอเป็นไปได้กับสภาพสังคมสมัยดั้งเดิมที่การแลกเปลี่ยนข้อมูลมีข้อจำกัดมาก แต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคของการแลกเปลี่ยนข้อมูลในปัจจุบัน ทุ คนใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่และคอมพิวเตอร์
เอาไปไปเอาเอา
มีการแบ่งปันข้อมูลเกิดขึ้นตลอดเวลา และกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ดังนั้นไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบัน
เสียเสียงยาง
เปลี่ยนไปจากสังคมลิขสิทธิ์แบบดั้งเดิมแล้ว แต่ Creative Commons เป็นสิทธิ์ที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน
บอกแม่แม่แม่ต้องทำไม่รู้
เพราะมีทางเลือกให้เจ้าของลิขสิทธิ์แบ่งปันข้อมูลของตนเอง และยังเลือกสงวนสิทธิ์ที่จะแบ่งปันข้อมูลตามต้องการได้อีกด้วย
โอ้ย
จุดประสงค์คือเพื่อช่วยกันสร้างโลกให้คนเข้าถึงการสร้างสรรค์ได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง
เข้าไปงานผมก็บ่ได้ครับ
สัญญาอนุญาต Creative Commons หรือ ซี ซี License
เฮ้ยไม่เข้าใจอยู่
มีให้เลือกหกแบบ ตั้งแต่แบบที่เกิดการแบ่งปันมากที่สุด ไปจนถึงแบบที่แบ่งปันน้อยที่สุด เจ้าของลิขสิทธิ์เพียงแต่เลือกแบบสัญญา โดยดูตามไอคอนสี่ชนิดดังนี้ Attribution หรือ By
อ่าเรียกอะไรน่ะ เห็นไหม
วัด เนี่ย
by มันย่อ มันมันใช้คำย่อ by
มีการ
เป็นสัญญาที่เอ้ยเป็นสัญญาให้ใช้ลิขสิทธิ์ Creative Commons จะมีเงื่อนไข เป็นการ เป็นเงื่อนไขหลัก จึงจะให้เห็นแบบว่านี่เห็นไหมรูปเป็นรูปคน คือเจ้าของลิขสิทธิ์ จะต้องให้รับอนุญาต ต้องรับรู้ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ก่อนที่เราจะนำไปอ้างอิงใช้ต่อนึกออกไหม
มันเก็บไม่
สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์แบบ Creative Commons จะมีเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขหลัก คุณจะเห็นไอคอนนี้ในทุกรูปแบบของสัญญา ทั้งนี้เพื่อรับรองสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้รับอนุญาตต้องรับรู้ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์งานที่นำไปใช้เสมอ เช่น อ้างอิง Share Alike หรือ เอส เอ อนุญาตให้ทำซ้ำ แจกจ่าย นำไปแสดง แสดงและดัดแปลงงานได้ โดยผู้รับอนุญาตต้องเห็น
เครื่องหมายที่เป็นไอ้วงกลมอย่างนี้เราเรียกว่าอะไรกัน
โอ้
มันก็คือ เราเราเคยทำเอกสารไหม อันนี้ก็คือเราจะสามารถ copy ดัดแปลงแล้วก็นำไปใช้แบบว่าไปวิจัยไปทำอะไรต่างๆก็ได้ ไปทำโครงงานหรือว่าอะไรก็ได้ ที่แบบว่าเรา สมมติว่าเหตุการณ์อย่างสีไทยเคยแบบว่าไปค้นหาใน Google เนี่ย ถ้ามันมีเครื่องไม้สีแบบข้างใต้เลยใครเคยเกิดเป็นภาข้างใต้ ข้างใต้เว็บ เออมันจะมีแบบว่าให้เอาไปดัดแปลงได้
อาโอเป็นเก่า
งานเดิม Non-Commercial หรือ
พอแล้วคุณสั่งและสอนสั่งเป็นรายการ
เอ็นซี อนุญาตให้ทำซ้ำ แจกจ่าย
เนี่ย
นำไปแสดง และดัดแปลงงานได้
แล้วมันจะเนี่ย
เฉพาะงานที่ผู้รับอนุญาตไม่ได้ทำเพื่อจุดประสงค์ทางการค้า No Derivative หรือ เอ็น ดี อนุญาตให้ทำซ้ำ แจกจ่าย นำไปแสดง และแสดงได้ เฉพาะผลงานต้นฉบับเดิมเท่านั้น
ใหม่เลย
โดยห้ามดัดแปลงงาน
อันนี้บอกว่ายังไงบอกว่าห้ามดัดแปลงงานใช่ไหม อันนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับนี่คือ copy ได้ แต่ว่าห้ามดัดแปลงงานก็คืองานที่เราคัดลอกมานะ ห้ามดัดแปลงมันเป็นอย่างอื่น
ก็ดีนะสามารถก็
ต่อมาล่ะ ต่อมาทำงานทำ พวก
Thank you for sharing.
ให้งานเราอะ ก็คือ
เออเกมเราก็ไม่ออกนะ เราวันเก่งแต่
เดี๋ยวพูดนะคะ เฮ็ดงานหาไปเลยมันถึงหมดเวลาเลย
ป่า
สองขาครับ
ขาเดียว
สองขาผู้อันมือ
บอคู่คุยกับคุณหนุ่มไงแล้ว
เอามันสีว่าผมไม่ใช่หรอ
ในโลกปัจจุบัน ที่การส่งต่อเนื้อหาในโลกออนไลน์ทำได้
ก็อยู่นี่คู่
เอ้าไม่ว่าสองขาสองขา
ง่ายๆเช่นการแชร์หรือการก๊อปปี้ข้อความรูปภาพ
เออเขาก็จะไปสอบก็ไปสอบกูก่อน
เพลงวิดีโออื่นๆ
สอบตอนยังเราว่าผมสอบแล้ว
ไม่ได้สอบบอก
แล้วนำมาโพสต์ต่อหรือดัดแปลงถือเป็นการใช้งานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่น
เอ้ยอยู่นี่ล่ะ
ซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่าต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เสียก่อน
ต้องเลยพกขาขาขา ไอ้เหี้ยบอลเนี่ยจับ ผม
ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเรามักจะไม่รู้หรือไม่ตระหนักว่า
มาที่ไหน
แต่ว่าไอ้ข้างบอก
สิ่งที่ทำนั้นสุ่มเสี่ยงในทางกฎหมายหรืออาจจะถูกดำเนินคดีฐานละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้
บอล
เราจึงพบกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกนำผลงานไปใช้ หรือเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตไม่มีการ
งานเห็นไหมเขาออกแบบลิขสิทธิ์นะ ถ้าเขาออกแบบแก้วแล้วเราเอาไปใช้ได้ไหม มันจะมีอยู่กี่ประเภทนะเมื่อกี้ มีเป็นรูปคนใช่ไหมแล้วก็เป็นรูปวงกลม แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ขีด ขีดเป็นอักษรเงินคลิกหรืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ยังสูงกว่าที่บัว
ที่มาหรือผู้ที่นำผลงานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่นไปใช้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถูกฟ้องร้องว่าละเมิดลิขสิทธิ์นำมาสู่แนวคิดเรื่อง Creative Commons เรามาทำความรู้จักกับ Creative Commons กันดีกว่า Creative Commons ไม่ได้เป็นการเปิดให้ใช้งานอันมีลิขสิทธิ์แบบไม่มีข้อจำกัด แต่ Creative Commons เป็นหนึ่งในเครื่องมือช่วยสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างเจ้าของลิขสิทธิ์กับผู้ใช้งานว่าสามารถนำไปใช้งานได้ในขอบเขตใดบ้าง โดยเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถกำหนดเงื่อนไขไว้แต่ต้น เช่น ห้ามดัดแปลง ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า หรือต้องอนุญาตก็ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามจะต้องอ้างอิงถึงแหล่งที่มาของผลงานต้นฉบับเสมอ โดยเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถกำหนดเงื่อนไขต่างๆไว้ให้กับผู้ใช้งานได้ทราบอย่างชัดเจน
หัวขีดไปเด้อผู้ใดนี่
ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างกับผลงานที่อนุญาตให้ใช้สิทธิ์ภายใต้ Creative Commons Creative Commons จึงทำให้เราสามารถแบ่งปันและนำผลงานที่มีลิขสิทธิ์มาใช้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกฟ้องถ้าใช้งานตามเงื่อนไขที่เจ้าของลิขสิทธิ์ได้อนุญาตไว้ ประโยชน์ของ Creative Commons สำหรับเจ้าของผลงาน คือสามารถกำหนดเงื่อนไขการใช้งานให้ผู้ใช้ผลงานรู้ตั้งแต่ต้นตามรูปแบบของสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ประเภทต่างๆ แบบ Creative Commons แต่ถ้าใครนำผลงานไปใช้ผิดเงื่อนไขที่อนุญาตไว้ ก็สามารถดำเนินตามกฎหมายได้ จนผู้ใช้งานจะได้ทราบตั้งแต่ต้นว่างานชิ้นนั้นๆสามารถนำมาใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้าง ไม่ต้องมากังวลว่าจะเสี่ยงถูกเรียกร้องว่าละเมิดลิขสิทธิ์ ตัวอย่างเช่นนายสุเมธได้วาดภาพดอกไม้สีเหลืองแล้วโพสต์ลงในเว็บไซต์ โดยกำหนดเงื่อนไขการอนุญาตแบบ Creative Commons ไว้ว่า แสดงที่มา ห้ามดัดแปลง
ทำใบงานเลยดูคลิปรอ
และไม่ใช้เพื่อการค้า นางสาวนุชเห็นว่าภาพวาดดังกล่าวสวยดีจึงนำไปสกรีนลงบนเสื้อและนำออกขาย แต่ไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะใช้ภาพวาดของนายสุเมธผิดเงื่อนไขการอนุญาตแบบ Creative Commons แต่หากนายสุเมธได้กำหนดเงื่อนไขการอนุญาตแค่เพียงว่าแสดงที่มา สิ่งที่นางสาวนุชทำจะไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ถ้านางสาวนุชแสดงที่มาว่าภาพวาดดอกไม้สีเหลืองบนเสื้อนั้นมาจากภาพวาดของนายสุเมธ โดย Creative Commons ทำให้ทั้งฝ่ายเจ้าของลิขสิทธิ์และฝ่ายผู้ใช้งานได้เข้าใจถึงเงื่อนไขในการอนุญาตที่เจ้าของกำหนดไว้ผ่านสัญลักษณ์และภาษาที่เข้าใจได้ง่ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับทั้งสองฝ่าย ฝ่ายเจ้าของลิขสิทธิ์ก็มั่นใจได้ว่าผู้ใช้งานจะมีความเข้าใจตรงกันกับสิ่งที่ได้อนุญาตให้สิทธิ์ไว้ ฝ่ายผู้ใช้งานเองก็มั่นใจได้ว่าหากใช้สิทธิ์ภายในขอบเขตเงื่อนไขที่เจ้าของได้อนุญาตไว้ ก็จะไม่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของเจ้าของ เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการเคารพสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิ์ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้สังคมดิจิทัลที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารจำนวนมาก เกิดบรรยากาศที่ดีในการอยู่ร่วมกัน
จำเมื่อไรกันล่ะข้าจะเล่นเกม อ่ะทำใบงานกันได้หรือยัง ทำใบงาน เป็นไงเรารู้หรือยังการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย พวกที่บ่ได้มาดิ เอ้ยพวกที่เพิ่งมาดิ รู้จริงเหรอ อันนี้ผู้ให้เบิ่งอันดีๆใส่มันปลอดภัย มาหอดมาหอดตอนนี้ยังคนที่มาถึงมา ทานอยู่ใช่ไหม ใช่กับพี่สั่ง
มันจะเล่นแต่ ผู้หญิงปกตินะ
ค่อยเข้าไปเลย
ยี่สิบเดือนกว่า
ค่อยเข้าไปเลย
ตอนนั้นมันเป็น ว่าเขา เดี๋ยวพูดทำการเด็กนะกายของเราเป็น มาหนาเขาแต่ไหน